ครั้งหนึ่งนะมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระปุณณะนะ มากราบลาพระพุทธเจ้ากลับบ้านเกิดคือ ตอนนั้นเนี่ยท่านอยู่กับพระพุทธเจ้าซึ่ง ถิ่นที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับถิ่นที่ บ้านเกิดท่าน ก็เรียกว่าไม่มี อุตุสัปปายะนะคือ ท่าน อยู่ ที่ที่ลมทะเลพัดสบายนะ มาอยู่ตรงที่พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะอบอ้าวหรือไงไม่ทราบแล้วท่านรู้สึกว่า มันไม่สัปปายะขอกลับบ้าน บ้านท่านอยู่ที่สุนาปรันตะ พอประกราบลาพระพุทธเจ้าขออนุญาตจะกลับพระพุทธเจ้าถามว่าได้ข่าวว่าที่สุนาปรันตะเนี่ยคนดุนะ ถ้าเขาด่าเธอเนี่ยจะทำยังไงอันนี้อาตมาเล่าด้วยสำนวนอาตมานะ พระพุทธเจ้าคงไม่พูดด้วยท่าทีแบบนี้นะก็น่าจะ น่านับถือกว่านี้ พระพุทธเจ้า ถามว่าที่สุนาปรันตะเนี่ยเป็นคนดุร้าย ได้ยินมาว่าเป็นคนดุร้ายถ้าไปถึงเขาด่า คุณคุณจะทำยังไง ท่านปุณณะก็บอกว่า ถ้าเขาดุเขาด่ามา ก็จะคิดอยู่ว่า ก็ยังดี ที่เขาไม่ตี พระเจ้าก็ถามต่อเลยแล้วถ้าเขาตีล่ะ ถ้าเขาตี ก็ยังดีว่าเขาไม่ได้ ขว้างปาด้วยก้อนหิน พระเจ้าก็ตรัสถามต่ออีกแล้วถ้าเขาปาด้วยก้อนหินนะ ก็ยังดีกว่า เขาตีด้วยไม้ แล้วถ้าเขาตีด้วยไม้ล่ะนี่พระเจ้าถามต่ออีกนะ ก็บอกว่าก็ยังดี นี่ก็ยังดีพระเจ้าค่ะดีกว่าเขาเอา มีดดาบมาฟัน พระเจ้าก็ถามต่อแล้วถ้าเขาเอามีดดาบมาฟันนะ เราจะทำยังไง ก็ยังดีถ้าเขาฟันแล้วไม่ตาย แล้วถ้าเขาทำให้เราตายเลยล่ะ ก็บอกว่า ก็ยังดีนะ นี่พระปุณณะทูลกราบทูลก็ยังดีพระเจ้าค่ะ มีภิกษุใน พระธรรมวินัยนี้เวลาภาวนา เห็นอสุภะ ในกายตน เบื่อหน่าย ปรารถนาที่จะพ้นไป บางท่านเนี่ยไปจ้าง คนให้มาฆ่า ตนเอง ก็แสดงว่าเรื่องนี้ เกิดที่หลัง ที่บัญญัติ ปาราชิกข้อที่ห้ามฆ่าตัวนะ ห้ามฆ่ามนุษย์ มีเรื่องขึ้นมาแล้ว วันนี้พระพุทธเจ้าก็ ถามว่าถ้าเขาฆ่า พระปุณณะก็เลยบอกว่าก็ยังดียังเคยได้ยินว่ามีเถระบางรูปภาวนา จนเห็นอสุภะแล้วปรารถนา จะฆ่าตัวตายแต่ไม่ฆ่าให้คนอื่นมาฆ่า อันนี้เขามาฆ่าให้เราเอง <laughs> นี่คิดอย่างนี้นะ ถ้ามีคนมาฆ่าเราก็ยังดี เคยมีพระที่อยากให้คนอื่นมาช่วยฆ่าถึงกับไปจ้างเขามาฆ่าแต่นี้เขามาฆ่าให้เราเอง พวกที่ภาวนาแล้วเบื่อหน่ายร่างกายเนี่ย ก็จะอยากจะฆ่าตัวตายก็มีนะ เรื่องนี้เป็นคำตอบสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ไปได้ และจริงๆไปแล้วเนี่ยนะไม่เจอแบบนั้น คือ คนที่สุนาปรันตะเนี่ยถึงแม้จะเป็นมีชื่อเสียงด้านดุร้ายแต่ท่านก็เป็นคนสุนาปรันตะนั่นแหละ <laughs> พระปุณณะนั่นนะ ดังนั้น คนบ้านเดียวกันก็ไม่ทำอะไรกันนะ แต่ด้วยใจที่คิดว่า เขาจะทำอะไรเราก็รับได้ เขาจะด่ามาก็รับได้ยังดีกว่าตี นะ เขาตีมาก็ยังดีกว่าโดนขว้างด้วยหินอะไรประมาณนี้นะคือ เขาจะทำอะไรเราไม่คิดร้ายตอบเลยอย่างเงี้ยนะไปได้ คนอย่างโยมก็เหมือนกันนะเขาจะทำอะไรเราเนะ เขาทำอะไรมั่งอะ ดุด่าตีก็ยังดี <laughs> ดีกว่าเราไปทำร้ายเขาอย่างนี้ดีกว่านะ